ชายแดนไทยกัมพูชาการแก้ปัญหาที่ท้าทายและคำถามที่ยังคงคลุมเครือ วิกฤตชายแดนไทยกัมพูชายังคงเป็นประเด็นร้อนแรงที่ดึงดูดความสนใจของประชาชนแต่วิธีการแก้ปัญหาของรัฐบาลไทย ยังคงเป็นที่ถกเถียงดร.โอฬาร ถิ่นบางเตียวนักวิชาการด้านการเมืองมาชี้ชัดว่ารัฐบาลไทยกำลังเดินทางบนสายเส้นที่บางเบาแต่มีเหตุผลและนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนไม่เข้าใจเลยว่าทำไมรัฐบาลไม่ได้เลือกทางแห่งการรบทันที แต่ที่น่าสนใจคือดร.โอฬารอธิบายว่าการเปิดศึกไม่ใช่ตัวเลือกที่ง่ายดายมันเป็นการตัดสินใจที่ต้องพิจารณาถึงปัจจัยหลายประการไม่ใช่แค่การตอบโต้ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงอย่างเดียวแต่ต้องคำนึงถึงผลกระทบในระยะยาวความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและความมั่นคงภายในประเทศด้วย จุดที่น่าทึ่งคือการตัดสินใจของรัฐบาลไทย ในการยกเลิกปฏิญญาสันติภาพซึ่งอาจดูเหมือนการตอบโต้ที่รุนแรงแต่ในความเป็นจริงมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าไทยจะรักษาอิสระชาติด้วยตนเองโดยไม่อนุญาตให้มีการแทรกแซงจากต่างชาติซึ่งสะท้อนถึงหลักการพื้นฐานของรัฐอธิปไตยที่ว่าความเป็นอิสระของชาติต้องมาก่อนทุกอย่าง และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุดดร.โอฬารยกย่องบทบาทของนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกุลที่ประกาศหนุนหลังการตัดสินใจของกองทัพอย่างชัดเจนซึ่งสะท้อนถึงความแนบแน่นระหว่างรัฐบาลกับกองทัพที่แตกต่างจากยุครัฐบาลก่อนที่มีรอยร้าวปรากฏชัดการที่รัฐบาลชุดปัจจุบันและกองทัพมีจุดยืนตรงกันทำให้ท่าทีของไทยมีเสถียรภาพและชัดเจนขึ้นอย่างมาก จึงเป็นปัจจัยที่ทำให้กัมพูชาต้องประเมินผลลัพธ์ให้ละเอียดกว่าเดิมในทุกการเคลื่อนไหว แต่คำถามที่ยังคงคลุมเครือคือวิธีการแก้ปัญหาของรัฐบาลไทย จะสามารถนำไปสู่การแก้ไขปัญหาชายแดนได้อย่างยั่งยืนหรือไม่ หรือว่ามันจะเป็นเพียงการชะลอเวลาเท่านั้นคุณคิดยังไงบ้าง มาเสียสละเวลาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้สิ